สวัสดีครับ ยินดีต้อนรับเข้าสู่รายการ Mystery World กันอีกแล้วนะครับ ในวันนี้เนี่ยนะครับผมเราจะมาพูดถึงอะไรวิทยาศาสตร์วิทยาศาสตร์กันหน่อยก็แล้วกันนะครับ ก็เรียกได้ว่าเราจะพูดถึงนักบินอวกาศนะ ซึ่งทีนี้เองเนี่ยในช่วงที่ผ่านมาอาจจะช่วงปีหรือ สอง ปีที่ผ่านมาเรามักจะได้ยินถูกไหมว่าเฮ้ยยุคการสำรวจอวกาศเนี่ยมันกลับมาแล้วนะครับ ซึ่งยุคการสำรวจอวกาศครั้งแรกเนี่ยเกิดขึ้นในช่วงสงครามเย็นถูกไหมก็เป็นการแข่งกันระหว่างทางอเมริกากับโซเวียตเนาะว่าใครไปถึงดวงจันทร์ได้ก่อน ซึ่งสุดท้ายเราก็ได้เห็นแล้วนะครับว่าเฮ้ยอเมริกาเนี่ยดูจะเป็นผู้ชนะ จากการที่ส่งนักบินอวกาศไปปักธงในดวงจันทร์ก็เรียกได้ว่าดูจะเป็นเหมือนเฮ้ยยุคการสำรวจอวกาศครั้งแรก ซึ่งทางโซเวียตเองเนี่ยก็มี progress ที่เยอะมากๆเหมือนกันนะครับผมคือเรียกได้ว่าเฮ้ยการศึกษาอวกาศในยุคนั้นนะเกิดขึ้นเยอะมาก แต่ทีนี้เองเนี่ยยุคใหม่เนี่ยก็เพิ่งมาถึงถูกไหมก็เรียกได้ว่าหลังจากช่วงตอนนั้นเองอ่ะก็เงียบหายกันมานานเลยนะครับแล้วทีนี้เองเนี่ยผู้ที่ปลุกไฟในการที่ให้มนุษยชาติโลกใบนี้ไปศึกษาอวกาศใหม่อ่ะก็คงจะหนีไม่พ้นตัวของอีลอน มัสก์ถูกไหมที่เรียกได้ว่าทำให้อวกาศเนี่ยกลับมาคึกครื้นอีกครั้งนะครับผมผ่านบริษัทเอกชนนั่นเองก็เรียกได้ว่าเจ๋งมากๆเลยนะในจุดนี้แล้วก็เรียกได้ว่าตัวของอีลอน มัสก์เองอ่ะก็มีความฝันนะครับผมที่จะทำให้มนุษย์เนี่ยเป็นสิ่งมีชีวิตที่อยู่ได้ในหลายดวงดาวนั่นเองครับคือขยายโคโลนีของมนุษย์เนี่ยออกไปมากขึ้นกว่าดาวโลกนะครับผมทำให้มนุษย์เองอ่ะเป็นสิ่งมีชีวิตที่อยู่ในหลายๆดาวในอวกาศคือเรียกได้ว่าทำให้มนุษย์อ่ะมันไม่สูญพันธุ์นั่นแหละนี่คือ goal ของอีลอน มัสก์นั่นเองนะครับก็เรียกได้ว่าไอ้จุดนี้เองอ่ะมันก็ดูจะฟังดูไม่น่าเชื่อเมื่อหลายปีก่อนแต่ณปัจจุบันนี้เองอ่ะเราก็คงจะเชื่อได้แล้วล่ะว่ามันจะเป็นจริงได้ถูกไหมเรียกได้ว่ายิ่งเป็นตัวของอีลอน มัสก์ที่แบบว่าโอ้โหทำงานเยอะมากแล้วก็ฉลาดมากๆเลยเนี่ยมันก็ทำให้หลายๆคนเนี่ยเชื่อว่าเราจะได้เห็นมนุษย์ไปอยู่บนดวงจันทร์ในช่วงชีวิตของเราซึ่งผมเองก็เชื่อแบบนั้นเหมือนกันนะครับผมแต่ทีนี้เองเนี่ยการที่จะส่งมนุษย์ไปอยู่บนดาวอังคารไปประจำบนฐานน่ะมันง่ายกว่าการที่เราจะไปตั้งรกรากเยอะมากๆเลยนะครับแล้วทีนี้เองเนี่ยล่าสุดนะครับผมเพิ่งได้มีการพูดถึงปัญหาใหม่ที่มันอาจจะเกิดขึ้นและกำลังจะเกิดขึ้นแล้วล่ะคือไม่อาจอะเกิดขึ้นแล้วแต่เรายังไม่รู้ว่ามันอันตรายขนาดไหนนะครับนั่นก็คือเรื่องราวที่ตีพิมพ์ลงในวารสาร Scientific Report กับการเปลี่ยนแปลงของสมองมนุษย์เวลาที่ไปอยู่ในอวกาศนานๆซึ่งคิดดูอันนี้เองอ่ะเขาทำการทดลองนะครับผมโดยการสแกน เอ็ม อาร์ ไอ สมองของนักบินอวกาศจำนวน สิบห้า คนซึ่งเรียกได้ว่าพวกเขาเองอ่ะก็ทำงานแล้วก็อยู่ในอวกาศเนี่ยเป็นเวลานานถูกไหมสแกนแบบก่อนและหลังเนี่ยกลายเป็นว่าสมองเปลี่ยนไปแต่ทีนี้เองอ่ะไอ้ตรงนี้เนี่ยมันเป็นเหมือนจุดเริ่มต้นเท่านั้นนะครับเพราะว่าเฮ้ยอันเนี้ยแค่ไปทำงานเองอ่ะกลับมาสมองยังเปลี่ยนไปเลยถูกปะถ้าคุณอยู่บนอวกาศอยู่อีกดาวนึงเกิดบนนั้นโตมาบนนั้นเนี่ยมันจะต่างจากมนุษย์ที่โตมาที่โลกยังไงเรียกได้ว่านี่อาจจะเป็นการ เกิดหรือว่าการแตกสายพันธุ์ของมนุษย์ขึ้นมาอีก ซึ่งอีกหน่อยเนี่ยอาจจะเป็นมนุษย์ดาวอังคารเนี่ยก็มีลักษณะแตกต่างไปเหมือนไม่ไม่ได้เหมือนกับคนบนโลกเลยอะแต่ทีนี้เองก็อาจจะบอกว่าเอ้ยมีรากเหง้าเนี่ยมาจากคนบนโลกเฉยๆหรือว่าในดาวอื่นๆเนี่ยก็จะมีการเปลี่ยนแปลงออกไป ทีนี้มาดูกันดีกว่านะครับว่ามันเกิดการเปลี่ยนแปลงอะไรขึ้นของสมองที่เรียกได้ว่าไปทำงานในอวกาศเป็นเวลาในระยะหนึ่งอาจจะไม่ได้นานแบบสุดๆ แต่ก็เรียกได้ว่านานระดับที่มันจะก่อความเปลี่ยนแปลงมาได้ ซึ่งหลังจากการที่ได้สแกน เอ็ม อาร์ ไอ ดูนะครับผมได้พบว่าสมองของนักบินอวกาศเนี่ยจะมีการเพิ่มขึ้นของสิ่งที่เรียกว่า perivascular space นะครับผมซึ่งส่วนนี้เองเนี่ยมันเป็นบริเวณในสมองที่ล้อมรอบไปด้วยตัวของหลอดเลือดและมีน้ำไขสันหลังเนี่ยไหลผ่านมา ซึ่งตรงนี้เองอ่ะการเพิ่มขึ้นตรงนี้เราก็ยังไม่ได้รู้ว่ามันจะส่งผลอะไรอีกไหมแล้วก็เรียกได้ว่ามีส่วนไหนเนี่ยที่เรายังไม่สามารถตรวจจับได้อีกหรือเปล่านะครับที่มีการเปลี่ยนแปลงในร่างกายไป มันอาจจะยังไม่ได้เป็นการเปลี่ยนแปลงที่ทำให้ตัวของนักบินอวกาศเปลี่ยนแปลงหรืออะไรตรงไหนไปอะไรแบบนี้นะครับผมแต่แบบว่าเฮ้ยอันนี้มันโชว์ให้เห็นแล้วว่ามันเกิดการเปลี่ยนแปลง แล้วถ้าไปอยู่นานระดับแบบห้าสิบปีล่ะมันจะเกิดอะไรขึ้นกับร่างกายของมนุษย์ที่อยู่บนอวกาศในสภาวะไร้แรงโน้มถ่วง หรือแม้แต่กระทั่งไปอยู่ในดาวดวงอื่นเลยด้วยซ้ำมันอาจจะมีอะไรที่เรายังไม่รู้อีกเยอะ ซึ่งตรงนี้เองอ่ะจะกลายมาเป็นอุปสรรคใหม่นะครับผมที่แบบว่าเฮ้ยการเราจะไปตั้งฐานได้เนี่ยมันเรื่องหนึ่งแต่การที่เราจะไปอยู่เลยเนี่ยมันคนละเรื่อง และเรียกได้ว่าเราควรดีใจกับมันไหมนะครับถ้าถามผมเองเนี่ยผมคิดว่าเราควรดีใจนะเพราะเหมือนแบบร่างกายมนุษย์เองอ่ะเราเก่งเรื่องการปรับตัวอยู่แล้วถูกปะเฮ้ยเราใช้สมองเยอะๆเนี่ยเดี๋ยวสมองมันดีขึ้น เราใช้กล้ามเยอะๆเนี่ยเดี๋ยวมันเปลี่ยนแปลงคือเรียกได้ว่าเราสามารถ adapt กับสิ่งต่างๆได้ ซึ่งไอภาวะที่เกิดการเปลี่ยนแปลงตรงนี้เองอ่ะเรานักวิทยาศาสตร์ก็คาดกันไว้นะครับผมว่ามันอาจจะเปลี่ยนแปลงเพราะว่าของเหลวที่อยู่ในร่างกายเราอ่ะมันเปลี่ยนไป เพราะว่าอยู่ในสถานะไร้แรงโน้มถ่วงยังไงล่ะก็เรียกได้ว่าร่างกายของเราอ่ะก็มีการปรับตามอย่างที่เราได้เห็นกันออกมา แต่ทีนี้เองก็เรียกได้ว่าเรายังไม่รู้หลายๆอย่างไงก็เลยไม่สามารถสรุปได้ว่ามันจะมีอันตรายใดๆหรือว่าอะไรยังไงไหมในตอนนี้เองเนี่ยอาจจะยังไม่ได้เห็นอะไรมากแต่คิดว่าน่าจะเป็นเรื่องที่นักวิทยาศาสตร์ต้องเอามา concern กันอีกเยอะเลยก็เลยเป็นเรื่องราวหนึ่งนะครับผมที่เอามาเล่าให้ฟังว่าเฮ้ยในอนาคตอะถ้าเกิดการที่ว่าเราไปตั้งโคโลนีในแบบดาวดวงอื่นได้จริงๆเนี่ยเราอาจจะเกิดการแตกสายพันธุ์ของมนุษย์ออกมาได้นะครับผมอาจจะมีมนุษย์กลุ่มนึงเนี่ยที่แบบว่าเฮ้ยไม่อยากเป็นเหมือนคนบนโลกแล้วเหมือนว่าเราไปอยู่อีกดาวหนึ่งอะเราจะต้องอยู่ในแบบตึกอะไรแบบนี้ที่มีการควบคุมแรงโน้มถ่วงมีการใส่สูทอะไรแบบนี้ถูกไหมแต่อาจจะมีคนกลุ่มหนึ่งที่แบบเฮ้ยอาจจะแบบไม่ได้อยากอยู่ในสภาวะนั้นนะครับผมอาจจะหาทางในการแยกตัวออกไปถ้าเกิดในกรณีที่เป็นดาวที่สามารถอยู่อาศัยได้นะครับแต่อันเนี้ยเป็นเรื่องในอนาคตอันไกลมากๆแต่ฟังดูอาจจะแบบเฮ้ยมันดูไกลเกินไปอะแต่มันไม่ใช่เรื่องเล่นๆเลยมันเป็นเรื่องที่กำลังจะเกิดขึ้นจริงแล้วก็ทางมนุษยชาติเองอ่ะก็กำลังมุ่งหน้าไปในแนวทางนั้นนะครับก็เลยคิดว่านี่เป็นเรื่องราวที่น่าสนใจมากๆที่เอามาเล่าให้กับทุกคนฟังนั่นเองครับท่านผู้ชมคิดว่าเป็นยังไงกันบ้างเนี่ยก็คอมเมนต์บอกเรากันมาด้านล่างได้เลยยังไงในวันนี้นะครับผมหมดเวลาลงแล้วกระผมคงต้องขอลาไปก่อนไว้เจอกันในคลิปหน้าถ้าผิดพลาดประการใดไปก็ขออภัยเอาไว้ณที่นี้ด้วยยังไงในวันนี้ลาเลยครับบ๊ายบายครับสวัสดีครับขอให้ท่านผู้ชมทุกคนมีความสุขกับการดูรายการ Mystery World นะครับ